สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับ สวัสดีช่องโมเมนะครับ เมย์ มา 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 เมย์มากินฝั่งนี้เรา มา มา เมย์จ๋า มา มา นี่มากินฝั่งนี้เรา ไป ไป อันนี้มานี่ เพียบเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ ก็เมย์อยู่เชือกเดียวนะครับ เมย์จ๋า อยู่คนเดียวระวังความคิดนะครับ อยู่กับมิตรระวังคำพูดนะครับ <laughs> โมเมว่าหนูชินแล้ว น่าจะอร่อยหน่อยนะเมย์ มา มากินฝั่งนี้เมย์ นี่มากินฝั่งนี้เลย เมย์จ๋า มา มานี่ มา นี่ นี่มากินฝั่งนี้ มา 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 กินเนี้ย ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนได้นะครับ มาสัมผัสโลกของช้าง Elephant World <laughs> โลกของช้างหรือมาถ่ายรูปกับน้องโมเมได้นะครับ มาถ่ายรูปกับน้องโมเมได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ กำลังใจครับ ก็นี่ครับ นี่มาถ่ายรูปจุดนี้ได้นะครับ นี่ Elephant World โลกใหม่ของช้างหรือโลกของช้างนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ แม่ทำอะไรนะ ฮะ อย่าเล่นดินนะจะบอกให้ อาบน้ำสวยแล้ว ชิวๆนะครับ ช่วงนี้ช่วงรีแลกซ์ผ่อนคลายก่อนนะครับ พาเมเล่นนะครับ ภาพเบอร์เม คิดถึงจะเลยสวัสดีนะครับคิดถึงทุกๆท่านนะครับคิดถึงคิดถึง คิดถึงเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับพี่แยมนะครับสวัสดีพี่แยม ดีนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ อยู่กับโมเมระวังควันเขียววิ่งตามไม่ทัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับ คุณพี่ลุงนภาครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ก็ <laughs> เป็นสุภาษิต อยู่คนเดียวระวังความคิดนะครับอยู่กับมิตรระวังคำพูดนะครับ ก็มันเป็นความจริงครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ บางครั้งอยู่คนเดียวก็คิดไปต่างๆนานา คิดไปต่างๆนานาเกิดความคิดตัวเอง คิดเองเออเอง ผลสุดท้ายก็สรุปเอง แม่ปะปะปะนั่น นี่ฮะ <laughs> มานี่มานี่มามา เล่นมา เล่นมาหันหน้ามา เล่นมามาหันหน้ามาหันหน้ามา มา มา มานี่ครับมานี่ครับ มานี่มานี่มากินทางนี้ นี่เห็นไหมครับความคิดโมเมคิดแล้ว นี่พ่อจะพามากินตรงนี้นี่ไป ไปเลย โอเค ลุยเลย โอ้โหดูสัดส่วนของน้องเมย์นะตอนนี้ครับ ดูสัดส่วนเธอนะครับ ก็ ไหลไหมเมย์ว้าว หญ้าเยอะมากเลยเมย์ ว้าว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 ยังไม่มีใครมาแย่งเมย์ ถิ่นนี้เป็นถิ่นของหนู นี่ ถิ่นของหนูเดี๋ยวเขาเกี่ยวทิ้งก่อนเมย์ จัดการเลย เราต้องใช้โอกาสเป็นประโยชน์เมย์ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่อินนะครับ โอ้ย สวัสดีคุณป้าอิน คุณพี่อินนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ แต่ถ้าพูดทั้งที่ไม่ได้อยู่กับมิตร ระวังรถพยาบาลมาแล้วนะ โอ้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน คือว่ายังสั่นค่ะ คุณพี่ เนาะเม นี่นะครับ พ่อปล่อยให้หนูได้สนุกบ้างจ้า พ่อปล่อยให้หนูได้สนุกบ้างจ้า ขอบคุณนะครับ อยู่กับโมเม ให้ระวังควาญเขียวเป็นไพร <laughs> โอ้ย เป็น <laughs> ครับผม โอ้ วันนี้คุณป้าดีครับ พี่ดีครับ มาให้กำลังใจด้วยวันนี้เม สวัสดีครับพี่ดีนะครับ จากมาเลเซีย นี่ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ปัญหาโควิดนะครับ ควาญเขียวเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณพี่ครับ จากมาเลเซียนะครับ นี่ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใจบุญรักช้าง นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องโมเมนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่ดีป้าดีนะครับ จากมาเลเซียนะครับ ปากหวาน หวานปากเมจ๋ากินเรียบเลยนะ ครับผม ก็ช่วงให้เธอรีแลกซ์นะครับ ให้เธอรีแลกซ์ครับ เป็นอิสระของตัวเอง นี่ เราอย่าไปแอเขานะเม พ่อไม่มีคะแนนใช้เขานะจะบอกให้ ระวังแอนะ กินแบบ โอ้โห แสบบ่ หนูจะเดินมาทำไมเร็วจัง ก็หนูดึงแถวๆนั้น โอ้ เห็นเยอะก็รีบ ไหน โอ้โห มีแต่เป็นตาแสบบ่มี แสบบ่ นี่ฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจ เมย์อย่าไปถู เดี๋ยวก็หลังจากนี้เดี๋ยวควาญเขียวก็ให้น้องเมย์กินก่อน จะพาน้องไปเล่นกับน้องทุนหัวอยู่ครับ จะพาน้องไปเล่นกับน้องทุนหัวนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ฮะ รู้ใจหนู พ่อรู้ใจหนู ช่วงให้รีแลกซ์ก็มีรีแลกซ์นะครับ ช่วงให้เล่นก็คือเล่น ฮะ แสบบอ แสบบอ มาเม่ ถอยอีกถอยอีกแล้วหนูจะเดินไปไหนเพียบถอยถอยใส่เกียร์ถอย ถอยครับถอยยาวเลยถอยยาว ชนแล้วจะบอกถอยยาวไปครับ ถอย ยาวไปยาวไป <laughs> เช็คชื่อนะคะขวัญสุรินทร์ สวัสดีครับ พี่กิ่งครับสวัสดีคุณพี่กิ่งคุณป้ากิ่งนะเมเนาะ เมจ๋า เม จ๋าป้าป้าแม่แม่ FC หน่อยเมจ๋า เม จ๋าแม่แม่ FC หน่อยครับ เมจ๋า จ๋าก่อนครับได้ยินไหมครับเมจ๋า จ๋าก่อน เม เมจ๋า เมจ๋า จ๋าก่อนได้ยินไหมครับเมจ๋า เมจ๋าได้ยินไหมครับเมจ๋า เม เมจ๋า เมจ๋า ไม่สวยเลยไม่สวยจ๋าสวยๆตั้งใจหน่อยครับจ๋าสวยๆครับจ๋าสวยๆจ๋าก่อน เมจ๋า เมจ๋า เออ ไม่ทักทายแม่แม่ FC เลย ดูส่วนหลังของเธอครับณตอนนี้ โอ้โห เธอเริ่มโตขึ้นนะครับเธอเริ่มโตขึ้นนะครับ ดีใจดีใจครับควานเขียวนะครับ ดีใจมากๆที่ได้เลี้ยงเธอ ได้ มีเนื้อมีหนัง เพราะว่าอย่างที่ควานเขียวพูดแล้วก็พูดอีกครับ <laughs> แต่ก่อนก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรครับ <laughs> ทุกปีที่ควานเขียวขึ้นมากคือเป็นงานประจำปีครับก็คืองานช้างครับ เพราะว่าเธอจะไม่ค่อยกินอาหารเลยครับ ตื่นเช้ามาก็ขี้แตกขี้แตนครับขี้ไหลนะครับทุกๆเช้า ทุกๆวันครับช่วงงานช้าง อยู่ภายในกี่วันครับ 5-6 วันนะครับเธอจะนอน น้อยมากครับหลับน้อยมากเพราะว่าเธอ ไม่ชินนะครับ ทุกปีครับเป็นประจำของทุกปี ถ้าเป็น ถิ่นของเธอนี่ก็ <laughs> นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> โอ้เม ป้าเก่งให้แบกแอร์ไปกลับบ้านเมเอาไปไหมสักเครื่องหนึ่งนี่ เมจ๋า เอาไปไหมสักเครื่องหนึ่ง ถอยถอยถอยมาทางนี้เนี่ยมากินทางนี้ถอยมา เมจ๋า มาฝั่งนี้ครับคุณหนู เม ไปฝั่งโน้นเฮ้อ ถอยถอยใส่เกียร์ถอยก่อน ถอย ถอยมาหันหน้ามา เนี่ยมาฝั่งนี้ มา ฝั่งนี้ครับนี่มานี่ยังเหลือเพียบเลยนี่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะพาหาน้องทุนหัวมา มาเร็ว มานี้มาได้ยินไหมหูน่ะ มาทางนี้มายัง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  ยัง นี่กินตรงนี้ก่อนเร็ว หูตึงแล้วเราเนี่ยฮะ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ได้ เม้นทักทายกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คิดถึง คิดถึงครับ คิดถึงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ติดงานทั้งวันเลยครับ ควานเขียวครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ แซ่บบ่ เมย์ อร่อยไหม แซ่บบ่ ถามเราปากบ่เว้าเลยเนาะ อะ แซ่บ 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 แซ่บบ่เมย์ กินเยอะๆเลยครับ ดูส่วนหลังเธอนะตอนนี้ครับ นี่ โอ้ ฝนจะตก แหม อย่าเล่นดิน อย่าเล่นดิน ฝนจะตก จะกลับบ้านนะ ดีใจนะ ดีใจกับควานเขียวนะที่เมย์แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น การพาเมย์ไปที่ต่างๆ ทำให้เขาไม่ตื่นตระหนัก ใช่ไหม ใช่ครับ แต่แถวนี้ถือว่าสถานที่ของเธอจะอยู่ประจำหรือจะ เคยชิน เคยกิน เคยอยู่ แล้วก็เคยเดิน เคยอยู่ครับ เธอก็จะชินนะครับ แถวพื้นที่บริเวณนี้ครับ บริเวณหมู่บ้านช้างนะครับ เอาแค่ง่ายๆนะครับ ถ้าควานเขียวไปผูกไว้ที่อื่นนะครับ เธอจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังไม่ชิน และเธออีกอย่างหนึ่งเธอจะไม่นอนครับ คืนแรก เป็นนิสัยของเธอเองครับ อย่างโมเมนี้ต้องไป <laughs> สมัยแต่ก่อนครับมีอยู่ครับ แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วครับ กฎหมายคุ้มครองแล้วครับ ไปเล่ ขายเล่ขายอ้อยขายกล้วยครับ ที่ว่าตาม แถว ในเมืองครับ เชื่ออยู่ครับ ประมาณปี 2 ปี เธอจะชินขึ้นนะครับ เธอจะไม่ตื่นไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเธอไม่ค่อยเจอโลกภายนอก ทีนี้ก็จะทำให้เธอตื่นกลัวนะครับ ขี้ตกใจนะครับ ขี้ระแวง ประมาณนี้ก็จะคล้ายๆคนนะครับ จะคล้ายๆคนนะครับ บางคนก็ไม่เคยไปที่เจริญ จะตื่นไฟแสงสีครับ ก็มีเหมือนกันครับ คนเราก็เหมือนกันนะครับ บางท่านดูว่ากรุงเทพอะไรก็ง่ายง่ายแต่ถ้าไม่เคยเข้าไปครับ โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ง่ายนะครับ ถอยไม่ถอย มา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 ทางนี้ มา จะคล้ายๆกันนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ บางคนครับที่ว่าไปกรุงเทพ ไปครั้งแรกก็ลองดูเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะไปอาศัยใคร ไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร ไม่รู้ใครเป็นใครครับ <laughs> โอ้ อะไรไม่มี อะไรไหมครับ ส่งมาให้ชิม เมย์ส่งให้ป้ากิ่งกินหน่อยเมย์ ดูครับ เพียบครับ นี่ถ้าเป็นสถานที่อื่นนะครับ ไม่ใช่สถานที่นี้ครับ เธอจะไม่กล้ากินนะครับ อันนี้เป็นสถานที่เธอ เคยอยู่เคยอะไร เธอก็กินนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานที่อื่น ยกตัวอย่างเช่นแถวในเมืองหรือในงานช้างครับ ถ้าเชือกเดียวอย่างนี้นะครับ จะสวยขนาดไหน เธอไม่กินให้เลยนะครับ เธอจะไม่กินนะครับ ความแตกต่าง เพราะว่าช้าง เธอจะเป็นช้างที่ขี้กลัวขี้ระแวงนะครับ โมเมนะครับ แหม ไปพร้อมยัง ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ Are you ready? เฮ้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 ย อย่าอย่าอย่าคิด อย่าคิด อย่ายกหัว <laughs> นู่นนู่นนู่นริมกำแพงอ่ะ เห็นปะเออ เออปะ เออ เออ ยังหมานะมี่ตกใจหมานะนั่นเห็นไหมน่ะ จะเอกก็นั่นนั่นอย่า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 แม่ตะคิดเม อย่าวิ่งนะ อย่านะคะคุณหนู ขี้ระแวงนะหนูนะ เออ นั่นตดใส่อีก เนี่ย นี่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ หมู่บ้านช้างนะครับ Elephant World โลกใหม่ของช้าง นี่ ไป เพียบเลยเมย่า ถ้าฝนไม่ตก จะอร่อยอยู่ครับ ถ้าฝนตกไปแล้วจะเปียกจากเสี่ยงในการ ท้องเสียครับ ถ้าแบบนี้ ช้างชอบครับ ถ้าฝนตกไปแล้วฝนแบบหญ้าแบบเปียกๆนะครับ ความชื้นนะครับ จะเสี่ยงกับในการท้องเสียมากๆนะครับ จะเสี่ยงในท้องเสียมากครับ เพราะว่าเป็นหญ้าอ่อน แล้วก็จะเปียกความชื้น แต่ถ้าแบบนี้ครับ จะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ อันนี้คือความรู้หรือประสบการณ์นะครับ นี่ ถ้าดินแห้งๆอย่างนี้ช้างชอบ แล้วก็จะไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนเปียกๆมีความชื้น อันนั้นแหละครับ ถ้าปล่อยให้กินนานครับไม่ดีนะครับ จะทำให้ช้างท้องเสียครับ ถ่ายท้องนะครับ ช้างกินหญ้าด้วยหรือ โอ้โห <laughs> ช้าง <laughs> เป็นของคู่กันเลยครับ อาหารหลักของเธอครับคือหญ้านะครับ ช้างนะครับ อาหารหลักของช้างก็คือหญ้านะครับ ก็เหมือนกับคนเราที่กินอาหารหลักก็คือข้าวนะครับ ข้าวคืออาหารหลักนะครับ อย่างผลไม้คนก็เหมือนกันนะครับ เป็นอาหารเสริม ช้างเหมือนกันครับ ก็จะเป็นอาหารเสริมนะครับ ผลไม้กับข้าว ผลไม้จะอิ่มไม่ได้นานเหมือนข้าว แล้วก็จะหิวเร็วกว่าแตกต่างกันนะครับ การทำงานไม่อึดกว่าข้าวนะครับ คุณข้าวนี้กินไปนะ จะทำให้คนเรานี่อึดนะครับ ทำงานก็ทน ไม่เหมือนผลไม้ครับ กินไปแป๊บเดียว ก็หิวอีกแล้วครับ เหมือนกับกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ <laughs> กินอยู่ได้ไม่นานแล้วครับ ก็หิวอีก ไม่เหมือนพระคุณข้าวครับ คุณข้าวนี้โอ้โห นี่ อาหารหลักป้าอินป้ากิ่งคือยอดข้าว โอ้ยบอกเป็นตา <laughs> บอกเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะแม่เนาะ <laughs> เม พร้อมยัง เดี๋ยวจะพาไปหาน้องทุนหัวครับ ไปเล่นกับน้องทุนหัว ช่วงนี้ให้เธอรีแลกซ์ก่อนครับ พรุ่งนี้สับปะรดมาไหม พรุ่งนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณไปทาง คุณพี่ฉลวยสันลำมากๆครับ พรุ่งนี้ก็ท่านอีกแล้วนะครับ ท่านอีกแล้ว คุณพี่ฉลวยสันลำก็รายชื่อก็อยู่กับควานเขียวแล้วครับ ก็เรียกนัดกันพรุ่งนี้แล้วครับ ให้มาเอาสับปะรดครับประมาณ 20 กว่าเชือกครับ เพราะว่ารถ10 ล้อไม่ว่างนะครับ ก็ใช้บริการรถ6 ล้อนะครับ รถ6 ล้อครับ เป็นสับปะรดจากพัทยาพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ควานเขียวก็มีรายชื่อแล้วนะครับ ก็ที่จะได้รับสับปะรดนะครับ ก็ขอบคุณไปทางคุณพี่ฉลวยสันลำมากๆครับ ท่านก็เอ็นดูแล้วก็เมตตา อยากให้น้องช้างได้สับเปลี่ยนอาหาร แล้วก็อยากให้ ช้างบางเชือกที่ลำบากก็ได้ทานได้กินด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆครับ คุณพี่ฉลวยสันลำนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่เอ็นดูรักช้างไทยเรานะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ คุณพี่ฉลวยสันลำนะครับ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ท่านยื่นมือช่วยนะครับ หรือยามที่ช้างลำบากครับ ช่วงที่ช้างลำบากหลายๆเชือกครับ ที่ท่านยื่นมือช่วยหรือให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ คุณพี่ฉลวยสันลำนะครับ ท่านอยู่เดนมาร์กนะครับ ท่านอยู่เดนมาร์ก ท่านเป็นคนไทยแหละครับ แต่ท่านไปอยู่เดนมาร์กนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอบคุณไปทางพี่นาด้วยนะครับ พี่นาก็เป็นมือขวานะครับ <laughs> คอย ถ้าไม่มีพี่นาก็คะแนนก็ไม่ถึงประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณไปทางพี่นาด้วยนะ ขอบคุณพี่นาด้วยนะครับ ที่ท่านช่วยส่งคะแนนให้กับคุณพี่ฉลวยครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ พี่นานะครับ นี่พร้อมยังครับ อังกฤษฝนตกวันนี้จ้าไม่มีแดด เอาอยู่อังกฤษใช่ไหมครับนี่ วันนี้ครับใจเกินร้อยครับ เชียร์อังกฤษเต็มร้อยเลยครับ เต็มสูบเลยครับวันนี้ครับ FC จากอังกฤษนะครับ ควานเขียวครับ <laughs> วันนี้อัดกับอะไรเนาะสู้กับอะไรสกอตแลนด์หรือเดนมาร์กลืมแล้ว เดี๋ยว คือลืมไปเถอะ <laughs> อิตาลีก็เข้ารอบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ลุ้นให้อังกฤษเข้ารอบครับยูโรนะครับ วันนี้ครับ เป็นกำลังใจให้กับอังกฤษนะครับ นี่นะครับ โอ้คือสิมีความสุขเนาะแม่หนูอ่ะ บูยาชิ ช่วงนี้ไม่มีใครไปแย่งหนูเมย์เอ้ย เพียบเลย ไปเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้องทุนหัวเมย์ เมย์มานี่ให้พ่ออยากนั่งหน่อย มาเร็วเร็วมานี่ครับ มานี่มานี่ มา อันนี้ครับเอาใจช่วยนะครับ ทีมชาติอังกฤษครับยูโรนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ เพื่อจะเข้าชิงกับอิตาลีนะครับ วันนี้คืนนี้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ มา มา มานี่พ่อจะขึ้นหน่อย มา มา หันหน้ามา ขอบคุณมากๆนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวควาญเขียวก็จะพาน้องเมย์ไปเล่นกับน้องทูนหัวนะครับ นี่ ขอบคุณมากๆครับ มา มา หันหน้ามา มา วันนี้จะขึ้นหน่อย ไป โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ